สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ วันนี้ยังอยู่ในกระแสของ Apple Watch ครับ โดยภาพล่าสุดนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โดยเป็นภาพที่จอแตกเป็นเสี่ยงๆเลยครับทำให้ใครหลายๆคนนี่ต้องเจ็บช้ำกันไปเลยครับ โดยดูเหมือนว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีจอเป็นส่วนประกอบยังไงก็หนีไม่พ้นอาการจอแตก ไม่เว้นแม้แต่กระทั่ง Apple Watch ครับ โดยเป็นภาพ Apple Watch รุ่น Sport ราคา 350 ดอลลาร์ครับ ที่ทาง Apple ได้บอกว่าใช้กระจกแบบพิเศษที่แข็งแกร่งและทนรอยขีดข่วนได้มากกว่ากระจกทั่วไปครับ แต่แน่นอนว่ายังเป็นอุปกรณ์ที่บอบบางอยู่ดีครับ และนี่เป็นภาพของเหล่าผู้โชคร้ายที่ทำ Apple Watch ของตัวเองแตกตั้งแต่ไม่กี่วันหลังจากที่ซื้อมา ซึ่งเหตุผลส่วนใหญ่ก็มาจากการที่ถูกกดทับอย่างแรงนั่นเองครับ ซึ่งจากการทดสอบที่ผ่านๆมาก็แสดงให้เห็นแล้วว่า Apple Watch รุ่น Sport นั้นสามารถทนทานต่อรอยขีดข่วนได้ดีในระดับหนึ่งครับ แต่ทนแรงกระแทกได้น้อยมาก ส่วนทางด้าน Apple Watch ที่ใช้กระจกซัฟไฟร์ครับ ก็เริ่มมีคนโพสต์ภาพเกี่ยวกับความเสียหายออกมาบ้างแล้วครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีรับประกันความแข็งแกร่งแต่อย่างใดครับ ไม่ว่าจะใช้วัสดุดีแค่ไหน ยังไงเพื่อนๆที่ใช้ก็คงต้องระมัดระวังด้วยตัวเองครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ